กินโอวัลตินร้อนกัน โอวัลตินร้อนนะจ๊ะ โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน เนี่ย ป้ากินยี่ห้อนี้อร่อย ซื้อมาให้กิน โอวัลตินร้อนกันนะจ๊ะ โอวัลตินร้อนจ้ะ เนี่ย อร่อยจ้ะ ยี่ห้อนี้อร่อย เติม โอ้ เพื่อสุขภาพเราจ้ะ ซื้อมาให้กิน มันๆ หวานๆ เนี่ย ป้ากินยี่ห้อนี้อร่อย ขนมปัง มันร้อนพอดีเลย กำลังร้อน โอ้ โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน มันมันหวานหวาน ลูกซื้อมาให้กิน ให้พี่น้องดูจ้ะ พี่น้องจะได้ไม่หิวด้วย ไม่รู้ป้าจะเอาอะไรลงก็เอา โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน ร้อน โอวัลตินร้อนกันนะจ๊ะ โอวัลตินร้อนจ้ะ เพื่อสุขภาพเราจ้ะ กินมาให้ดู น้องจ๋า ป้ากินโอวัลติน ดูกันเนี่ย มันมันหวานหวาน ลูกซื้อมาให้กิน โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน เติม ร้อนพอดีเลย กำลังร้อน ร้อน โอวัลตินร้อนกันนะจ๊ะ โอวัลตินร้อนจ้ะ เนี่ย ป้ากินยี่ห้อนี้อร่อย โอ้ กินมาให้ดู ร้อน โอวัลตินร้อนกันนะจ๊ะ โอวัลตินร้อนจ้ะ โอวัลตินร้อนกัน โอวัลตินร้อนนะจ๊ะ กินมาให้ดู ลูกซื้อมาให้กิน มันมันหวานหวาน นะจ๊ะ ป้ากินมากิน ดูกันเนี่ย เนี่ยอร่อยจ้ะ นอนเนี่ยอร่อย แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โอวัลตินก่อนจ้ะ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โอวัลตินก่อนจ้ะ โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน ร้อนพอดีเลย กำลังร้อน โอวัลตินร้อนกันนะจ๊ะ โอวัลตินร้อนจ้ะ กินมาให้ดู มันมันหวานหวาน โอ้ โอวัลตินใช้กินนมเดิมกัน แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ โอวัลตินก่อนจ้ะ นะจ๊ะ ป้ากินมากิน ดูกันเนี่ย มันมันหวานหวาน อันยี่ห้อนี้อร่อยจ้ะ ลูกซื้อมาให้กิน โอวัลติน กินมาให้ดู มันมันหวานหวาน ให้พี่น้องดูนะพี่น้องจะได้ไม่หิวด้วย ไม่รู้ป้าจะเอา